วันนี้สวนนงนุชพัทยาโดยนายกำพลตันสัจจาประธานสวนนงนุชพัทยาต้อนรับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบ และบุคลากรที่เข้ามาจัดประชุมอบรมบุคลากรสังกัดสพฐประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2567 โครงการ สพฐโปร่งใสรวมใจต้านทุจริต จำนวน 1,050 ท่านระหว่างวันที่ 19 ถึง 20 เมษายน 2567 ณ ศูนย์ประชุมและแสดงสินค้านานาชาติณสวนนงนุชพัทยาจังหวัดชลบุรี หลังพิธีเปิดการอบรม ทางคณะร่วมปลูกต้นไม้ที่สวนรุกขชาติบริเวณเขาบันไดกริดซึ่งเป็นโครงการรวบรวมพันไม้และปลูกไม้ยืนต้นชนิดต่างๆ ที่มีมูลค่าและหายากจากทั่วทุกมุมโลกมาปลูกไว้ต้นไม้ที่นำมาปลูกในวันนี้ คือต้นไทรนิโครธและการอนุรักษ์พันไม้เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ทางสวนนงนุชพัทยาดำเนินการมาอย่างต่อเนื่อง จากนั้นได้นำท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการและคณะเยี่ยมชมสวนสวยมากกว่า 50 สวนบนพื้นที่ 1,700 ไร่ โดยเฉพาะศูนย์เรียนรู้ในนงนุชพัทยาเด็กจะได้สัมผัสแหล่งเรียนรู้ในเรื่องต้นไม้เรื่องสัตว์วัฒนธรรมศาสนาและอาหารไทยจะทำให้ในอนาคตเด็กๆ จะรู้สึกชอบสิ่งต่างๆ เหล่านี้โดยไม่รู้ตัว จึงเป็นสถานที่เหมาะกับเด็กนักเรียนและนักท่องเที่ยวทั่วไป สินชัยพัชรธนาพร เรียบเรียงวริศราทินนา รายงาน